และนางนี่อกใจล้นคือมีคนมาเหยียบใจ และพ่อแม่เอ๋ยไล่เขาหนีคนจากบ้านนั้นหลายมือตั้งแต่ดน และแนวว่าเป็นคนหายตัดสินใจให้ทวนที และสิ่งบ่ดี อย่าให้มีของใจไว้เอ้ยสิตัดพอเลยแม่นาบ่เลือโอ้ยเด้น้อยโอ้ยนาเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนับแต่ผู้ขาแต่มาอยู่ในเมืองในเมืองนี่เรียกเนี่ยก็เสียใจเนี่ยก็ดีใจอย่างหนึ่งแต่ว่าผู้ขาลูกผัวผู้ขาไล่อีเมียหน่อยนี่นะลงจากเฮือนจากซ่านแต่ว่าผู้ขาก็ยังบ่เจ็บใจอยู่ดีเมื่อนี้สิ่งใดที่ว่ามันเป็นเสียเป็นน้ำผู้ขาสิบ่จงไว้ตลอดชีวิตสิหาแผนให้มันตายรักตายหมดตายเรียบไปเลยมื้อนี้สิเอิ้นเอาน้องชายสิวางแผนให้น้องชายผู้ขาไปนอนน้องอีเมียน้อยน่ะให้ผัวผู้ขาเข้าใจผิดจังสิได้เคลียร์ทิมอีกบาทหนึ่งเคลียร์นี่บ่พออีกคันบ่ได้ก็จะให้ขาทิมโลดล่ะมื้อนี้สิเอิ้นหาน้องชายบ่ก่อนนะน้องหล่าเอ้ยบ้านเอิ้นคือไว้แต่น้องข่อยนี่มันหิวแฮงแล้วมันเป็นจังซี่โลดเนาะพอบอกเบิ่งนั่นพอบอกเบิ่งนี่
ว่าจะได้เอื้อย
โอ้ย
จะได้เอื้อยสาใจบ่เอ้ยบ่ดื้อเอื้อยน้องสาใจดีบ่ดื้อ
สาใจอยู่แต่ว่า
มันอยู่โลกมนุษย์นี่มันเป็นแนวนี้เนาะเอื้อย
แม่น
น้องก็บ่เคยเห็นมนุษย์ที่ฆ่าตีโวยวายกันจักเทื่อมันสาใจนี่มันม่วนอีหลีเด้อเอื้อย
จะบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นมนุษย์เขาใช้ชีวิตแบบนี้ก็คือกันกับเอื้อยนั่นล่ะแต่ก่อนแต่กี้น่ะถ้าอยู่แต่เมืองแต่ถ้ำอยู่เมืองลับแลบ่มีไผมาเห็นเมืองใหญ่กว้างก็บ่เคยเห็นจากเธอมาเห็นผู้เห็นคนละสับสนใจซะเหลือเกิน
วันหน้าอีนี่บ่อยากเข้าไปในถ้ำอีกแล้วเอื้อย
โอ้ยมื้อนี้เอื้อยสิหาแฟนให้เฮ็ดอยู่
แผนยังเอื้อยบอกมาเด้อเอื้อย
เมียพี่อ้ายเจ้างามบ่เมียน้อยแล้วนะแหม่ผู้เบิ่งเด้เอื้อยบ้านน่ะหน้าตาก็เป็นคนผู้จบผู้งามแถมเนื้อหนังก็เป็นตาแซ่บตานัวอีก
เป็นตะกินเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ย
ถ้าเราสิน้องสิกินเลยดีกว่าบ่เอื้อยให้น้องกินเลยเนาะ
แต่ว่าเอื้อยบ่ให้ไปกินดอกเอื้อยว่าเมืองมนุษย์น่ะเขาบ่ได้เอิ้นว่ากินเขาว่าให้น้องเอื้อยสิวางแผนให้เจ้าไปอยู่ไปนอนนำน้ำเมียมัน
ไปนอนนำ
เมียอีเมียน้อยแม่น
วันนี้เสียจะได้เอื้อยเอื้อยเสียแนวไหนต่อ
แล้วแต่พี่อ้ายเจ้าสิเข้าใจเอง
แสดงว่าเจ้าทีพี่อ้ายแล้วขึ้นมาเห็นฉันบ่
แม่น เอ้ยดีใจร้ายนะน้องหลานเนาะ ได้มาใช้ชีวิตอยู่เมืองมนุษย์นี่มีความสุขเสียเหลือเกิน
มีความสุขอีหลีสิเอ้ย
บ่แล้วให้น้องลาฝ่าไปเด้อ
โอเค
เพื่อสิไปนอนฟังข่าวดีๆ
น้องจีท้าเบิ่งว่ามันนอนน้องจีลอยไปนอนเขาซนแล้วมันมันก็สิคิดว่าลูกมันเอ้ยแล้วเอ้ยก็พาพี่อ้ายขึ้นมาหาได้เอ้ย
เฮ้ยได้เลย
โอเค
โอเค เสร็จแน่ๆมื้อนี้ จักสิเสร็จแบบใดบ่จักแต่ว่าเสร็จแน่ๆมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยคันผู้ข้าได้เฮ็ดสาใจได้อีหลีนี่ อีเรียมนั่นอยู่ในเมืองนี่สิกินเรียบให้มันเบิดโลดว่าเดี๋ยวผู้ข้าสิไปนอนฟังข่าวดีๆก่อน
โอ้ ป้า พี่น้องเอ้ย นับตั้งแต่เบญจวรรณถึงไอ้ลมกับเมียของเพิ่นไหลมาอยู่หัวอยู่สูง มาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เบญจวรรณก็บ่ได้มีเวลาพักผ่อนนะ ยามกินก็บ่ได้กินยามนอนก็บ่ได้นอน โอ้ มื้อนี้รู้สึกว่าเบญจวรรณเมื่อยหลายเลยพี่น้อง เบญจวรรณสิพักผ่อนก่อนนะมื้อนี้รู้สึกว่าเมื่อยหลายเลย ลูกหลา มานอนพักผ่อนก่อนลูกหลามื้อนี้เฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเมื่อยพอแห้งแล้ว หลานมานอนพักผ่อนกันดีกว่านอนตะเวียงตะเวนเนาะลูกหลานใจสิได้มีแห้งมื้ออื่นเนาะลูกหลานเนาะ นอนลูกหลานนอน นอนนอนลูกหลาน
โอ้ยนอกเมียหลายตาย โอ้ยพอพ่ออยากกินมักน้อยๆดีนะ นอนน้ำเปียก มันอีหยังก็มีสีขนๆก็มีบัด มันยังบ่นี่เนาะ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะเนาะ <laughs> มันยังกะยาเถอะวะมื้อนี้มันสิเปี้ยเบิ่งกันนะมันเป็นจังได๋มัน มันคือเป็นกลิ่นจังซี่วะ มันบ่แม่น ขน ขนยังวะ นี่ขนโอ้ขนขี้แห่บ่ มันคือหมิ่นแท้ แบบนี้บ่เขาว่ามีลูกมีเมียนี่มาดมขนขี้แห่นี่บ่ โอ้ ถ้าว่ากูอยู่ถ้ำอยู่ป่ากูก็ยังบ่ได้หมิ่นปานนี้เด้อ แต่ก็อยากสินอนอยู่นี่ท่าเอื้อยขึ้นมาพาผัวมันขึ้นมาเบิ่ง ก็ได้ก็สิเอาตามหลังเนาะ
เรียกไปน้องละ ว้ายเสียงเงียบแล้วคือสิเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้
เรียบร้อยแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่ไม่แม่นี่ มินแทนมานี่
เฮ้ยแผนดีจิคือ
กูเห็นบักอันนั้นกูอยากนอนกับบักอันนั้นนั่นละบักลาอีลา
นอนนะพี่อีก
ไม่เอ้ยพี่ท้อนี่มีเว้ย
โอ้ยจะ ป้าเรียบร้อยแล้ว ป้าเรียบร้อยอยู่เงียบๆ จะบ่ได้ยินที่กูเฮ็ดศพนี่ ได้โอกาสแล้ว ไอ้สายลม
เออ
ไอ้สายลม
ยังอ่ะ
ไอ้สายลมสายเมียนี่
เดี๋ยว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 ยัง
ไอ้สายลมเมียจะไปนอนกับไผล่ะไอ้
ฮะ โอ้ อีเบ็ดมัน
เอ้ยเป็นหยังมานี่
โอ้
เป็นหยังมานี่
เป็นหยังคือเป็นจังซั่นล่ะไอ้สายลม
ลูกหลา ลูกหลาเป็นหยังเกิดขึ้นในบ้านเฮาลูกหลา หลา
ว้า
เป็นหยังไงลูก อยู่ดีๆก็เห็นสิเป็นจังซี่
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องมึงยังบ่
ยอมรับอยู่นะอีเบส
แม่เรียนยังอีกแล้วไอ้ลูก
โอ้
แม่เรียนยังแม่รู้ตัวเลยลูก
มึงไปนอนกับคนพวกนี้เนาะ
แม่น
นอนกับไผ
ฮะ
เป็นก็นอนอยู่กับลูกสามคนนี่ไอ้ลูก
กูเห็นกับตา
แม่น สงสัยเมียของไอ้น่ะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็บ่พอหรอกผัวนี่เขาเบิ่ง
กูสิเฮ็ดจังไดดีกับคนแบบนี้ฮะ
ลูกหลาน
อย่างนั้นจุฬา
แม่บ่ได้เห็นหยัง
แต่เรื่องแต่ราวแท้เดี๋ยวนี้เรื่องสุรา
กูเฮ็ดจังไดกูเห็นกับตาอีเบส
น้องล่ะ
โลกมนุษย์
ฮะฮะ
มนุษย์เอ้ยมนุษย์
แม้แต่น้องเมียของกูมันก็ยังเอาไปนอน
แม่อ้าย
สมองตาหรือฟังผัว คิดหามองก็
แม่น้อย
เอ้ยทำตัวอีหยังแน่
น้อยกู
ผัวนางเอ้ย ไอ้สั่งมีใจแปร หากความมาใส่หายหาเรื่องสิ่งบ่ ดี
กูเห็นกับตากูสิใส่หายจังไดเหรอ
อันนี้พี่ไอ้
เป็นอย่างเว้าจังสี ให้คน
ข่อยบ่ได้ตั้งใจเสีย
อื่น
ฮะ
แท้ๆ
เข้าใจผิ
เมียเจ้ายั่วข่อยยั่วข่อยได้ดึงข่อยเข้าห้องนำเด้พี่ไอ้
ด เรื่องมันคงคือยาพินแค่สร้างออกมา
แม่นบ่ เดี๋ยวสิจัดการ
เลย แม่นไผเป็นคนเว้า อ้ายอย่าเสือความเขา เขาหาเรื่องเขามา
กูไม่ได้เสียดอกแต่กูเห็นกับตา
ปี
มันสิหาว่าเมียนี่สิเป็นคนวางแผนน่ะอ้าย
ฮะ
สงสารเมียกับลูกแม่ บ้านเมืองเขาสิใส่หาย น้ำความหายออกกับคน
มึงสิมีอย่างแนวแก่บ่ฮะ
เป็นบ่ได้ไอ้ลูก เป็นจำได้เป็นบ่ได้เห็นอย่างเป็นก็นอนอยู่กับลูกดี
จำใจใส่กูมาเห็นกับตาว่ามึงนอนกับ น้องเมียกู ฮะ
อันนั้นพี่ไอ้ เขามีเรื่องสิบอกเจ้า
ว่าจะได้อีก
ข่อยย่างกายมาในในเฮือนนี่เมียเจ้าบ่เว้านะว่าดึงข่อยเข้าเลยเด้พี่ไอ้ข่อยฟื้นจังได๋ก็บ่ได้แล้วดึงข่อยเข้าห้องเลยเด้พี่ไอ้เจ้าสิข่อยเฮ็ดแนวใด
มันว่าจังสั้นผู้บ่
มันดึงเข้าไปเลย
โอ้
ๆว้าเป็นบ่ได้เห็น
ยเด็ก มึงขนาดนั้นเลยนะไอ้เบสเหรอ
เป็นบ่ได้
มึงมีกูอยู่แล้วมึงก็จะ หาคนใหม่
ເພັນບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ ເພັນກໍຢູ່ກັບລູກ
ໃນກູເປັນหัวหน้าหัวหน้าครอบครัว นับแต่นี้ต่อไป คาบลูกคาบเต้ามันออกไปจากบ้านเลย
บ้า
ไปเลย
บ้า
เอาเลยอ้ายอีหลีแล้วบัดนี้
กูรับบ่ได้คนจังซี่
ไล่มันหนีเลยไอ้
ยายเบนไปอยู่เซลงลูกกับลูกมันยังน้อยๆอยู่
อยู่ใส่ก็เรื่องของมึง ไป กูบ่ฮับคนตอแหลตอแหลแบบนี้คือมึง
ปืนปืนแม่เถอะบัดนี้
ลูกหลาน ลูกหลานไปบอกกับพ่อได้ลูกหลาน
พ่อเท้าเอ้ย ลูกได้ฟัง เกือบสิหมด
ไปแล้ว หนีจากเพื่อนจากซ่านกูนี่กูอยากเห็นหน้า
หลับพอได้ฟังเกือบสิหมอย ก็ปล่อยดาทั้งประจานเด โน ลาคานบ่ลงเงือนไป ก็แม่นตายเขา
เดี๋ยวมันก็หนีจากเพื่อนจากซ่านแล้วน้องลา สิ่งนี้ก็เป็น
ลายา
ของเองผู้เดียว
มบ่บ่มีเลย
บ่ต้องอย่างน้องลาเดี๋ยวอาจัดการเอง
ในหัวใจ สิมา มีดอกเอ้ย โอ้ยลาเป็นจังบุญ เบาเท้าสวรรค์พาเป็นแต่งมา ลูกนี่นะ แต่ที่เป็นพวงบา
มันสิเป็นบ้าให้มันเป็นโลด
ลูกนี่นะ แต่ที่เป็นพวงบา สิไก่ห่างเงือนไป เอิ้นสักทางสายใจ
ไปโลดบ่ต้องมาอำลากูดอก
สิได้ลากว่าเด้อ
ไปกับแมนน้ำเวรซัวๆมึงนี่
เพ็ญบ่ได้ทำ
เสียงแซวแซวบุญตา ลาเสียงแซวแซวบุญตาย บ่เห็นใจ สันบ่
<laughs>
พ่อบ่สงสารพวกลูกแน่บ่พ่อ
สงสารจังไดแม่มึงเป็นคนเฮ็ดเองฮะ
ลาลูกนี่นบมือกันมือขอ ลูกนี่ยอมือสา เจ้า ถึงข้าวนี้ สิออกไป โอ้
เอาล่าผ้าจากกันเดียวเราบอกไป
โอ้
ไปนะนี่
โอ้
อันนี้พี่ไอ้
ไป
ขอยลืมบอกเขาเรื่องหนึงนะพี่ไอ้ ตอนเมียเจ้าเอิญก็ไปนอนนั่นแล้วบอกว่า
อย่างไรอีพอแล้วก็บ่ต้อง
ของเจ้าน้อยแล้วว่าแล้วอยากหาของใหญ่ๆแล้วว่า
เออ
เราบ่ต้องการพวกเฮาแล้ว
มันมาจากสั่นบ่
ให้เจ้าโชคดีเสยเด้อพ่อ
ไปลงจากเพื่อนกูเลยดิ
ไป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 
ให้เจ้าโชคดีกับเมียใหม่
ไปบ้านนี่ล่ะ
โอ้ย มึงเอาผู้ใดมาอยู่นี่ เมียใหม่มึงบ่เมียมึงใหม่มึงบ่
แม่ผู้ใดอยู่บัดนี้ผู้มึงพระว่างขึ้นมาอีก
ว้าย
ไปที่หลายคนเถอะเนาะเพื่อนหลังนี้เนาะ
ได้เมียใหม่หรือเมียเก่าเนาะบัดนี้เนาะ
แม่ผู้ใดมาอีกแล้วบาดนี้เล็บสุดา ว้า
อาเนี่ยเอ้ยโอ้ตื่นลือนี่ลมโอ้ยมันจดฟอดไปจัก
โอ้ยบักหาเว้ยกูจนตื่นกูจนล้ม
มันจดฟอดวะเนี่ย
ไม่เนาะป้าก็ได้
ผีออกมาทางไหนแล้วบาดนี้ฮะน่ะ
คือว่า ทีมลูกทีมเต่าทีมลูกทีมเมียบัดนี้
ทีมจังไหน มันเป็นคนสร้างเรื่อง ไม่ทีมจังไหนเจ้าจะไปน้องเขาที่ฮะ
ว้ายมึงอยู่น้ำเขาแล้วเนาะ
กระสั้น
เออ
ไป
เออ มึงเอาเมียใหม่มึงได้ลูกแล้วบ่
โอ้ยกูหาก็เอาแม่บ่เท่าไรได้
แน่ เมียเอามึงลูกจะคนละมึงว่า
ลูกเท่าไรก็ตามสร้างเมียเก่ามันสวดเข้าใจบ่
โอ้ยกูว่าเมียใหม่มึงนี่มันของน้อยพวกนั้นน่ะ
ว่าจะสัก
จึงว่าได้ลูก
อย่าตกสะบ่เนี่ย
โอ้ย มึง ทีมลูกทีมเมียสร้างลูกสร้างเต่าสร้างลูกสร้างเมียมึงเหรอเป็นบ้า
สิไปหรือบ่ไปสิเอาผ้าพันคอ
อย่าได้มึงอย่าได้ผ่ากูได้มึงอย่าไปผ่ามึงเลย กูตัดข้อมึงเลย มึงลืมอายลืมพี่หรือเปล่า อายไม่ได้ไปอายเอออายเออเออ
ไม่ก็ตามสร้างตัวว่าบ่เข้าใจกันเหรอ
เอามึงบ่ฮักอายหรือเปล่าเนี่ย
สิหักจังไดบ่แม่นเมีย ฮะ
สร้างอายหรือเปล่าเนี่ยทีมอายหรือเปล่าเนี่ย
ทิมรถไปรถ
ว้า
ไปน้ำรถ
เกือบตกอีกที่
ไปน้ำเขาผู้ดีบ่ไป
โอ้ ตัดขาดกันหรือเปล่าเนี่ย
สิตัดจังไดมึงบ่ทันละพันอยู่มันคือสิพันไหนมันขาดนี่มัน
เออ กูทันได้ฟันมึงเพื่อนเลย กูสิไปนั่น เมียเอาเมีย
เออไปรถบ่ต้องมาสั่งลาอยู่นี่ไป
เออ
ไปดิ
เออเพื่อสิไป
เออ ไปไปเดี๋ยวนี้
ว้าย
ว้า
กูเห็นมีดกับผ้ามาแล้วก็ส่งเป็นตาญาณ
อาบอกจ้อย บอกจ้อยกับผมมาป่านนี้
เลี้ยงสุดาเฮ็ดจังไหนเดี๋ยวนี้ฮะนาคือวุ่นวายแท้เลี้ยงสุดา
จะได้ลา
บ่ฮู้คือกันแหละเอ้ยเป็นจังไดอ้ายเรียบร้อยแล้วไป
เรียบร้อยน้องลา
โอ้ยจะสิเป็นวินตาย
โอ้
โอ้ยอ้าย
ย
พี่อ้าย
เป็นหยัง
น้องว่าให้พี่อ้ายนี่พาเอื้อยแล้วก็ไปหาพักผ่อนซะ
แล้ว
โอ้เอื้อยแล้วก็เมื่อยอ่อนล้าแห้งแล้วพาแล้วก็ไปหาเฮ็ดกิจกรรมที่เราก็ว่าไป
ไปไปไป อ้ายสิพาไปซักยา
นี่เราได้
ซักยาหยังล่ะ
ซักยากาโปรไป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 
บ่เคยซักจักเทื่อเด้
เดี๋ยวสิได้เจอมื้อนี้แหละ
ห่วยสิเป็นตาได้อยู่บ่เนาะ
มึงเหลือจักมือมึงต้องเป็นอาหารของกูแน่นอน ถ้าเอ้ยกูเบิดความมัวความหักของมันน่ะกูสิกินบางนี่ล่ะกูจะกินให้มันเต็มอิ่มบุกอิ่มแต่ของมันรอบแต่เมียลูกของมันกูสิกินมันพี่น้องวันนี้ก็ดีใจหลายได้แกล้งมนุษย์มาหน้าอยู่ที่ได้ทำบ่เคยออกมาเห็นมนุษย์มาหน้าจะเกิดออกมาอยู่เมืองนอกทุกทีมันสนุกสุขสบายได้อีดีเนี่ยโอ้ยมื้อนี้เป็นจังไดก็อยากจิฟอดมันม่วนๆมันก็น่ามื้อนี้ตึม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 ไปก่อนบัด <laughs> มีความสุขอีดีเว้ย